สวัสดีครับกลับมาพบกับ Just One นะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็เป็นบังเอิญที่เป็นวันหยุดนะครับผมก็ไม่ได้มาเจอกับท่านนักลงทุนนะครับหรือว่าลูกค้าของ UOB ในรายการ UTRADE Channel นะครับก็ซึ่ง ก่อนหน้าที่จะปิดไปวันที่ 10 ธันวาคมนะครับตลาดวันจันทร์อังคารก็เริ่มลงมาอย่างเห็นแววซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามาออกรายการวันพุธเนี่ยนะครับวันพุธที่ 10 วันนั้นเนี่ยก็คงจะมีการนะครับวิเคราะห์กันไปเรื่องของ SET Index นะครับ ซึ่งจริงๆก่อนหน้านั้นเราก็ให้แนวรับไว้สำคัญสำคัญไว้ที่เดียวคือประมาณสัก1585 1580 ตรงนั้นเองนะครับที่เราบอกว่าตราบใดก็ตามถ้ายังยืน 1585 ได้ยืน 1580 ได้นะครับ SET Index มีโอกาสที่จะทะลุ 1,600 ไปนะครับมีโอกาสที่ทะลุ 1,600 ไปแต่ตราบใดก็ตามถ้าเกิดไปทดสอบ 1,600 แล้วไม่สามารถยืนได้แต่อย่าให้ต่ำกว่า 1585 นะครับนั่นคือข้อความเก่าที่เราหรือว่าบทวิเคราะห์เก่าๆที่เราเคยวิเคราะห์กันไว้ฉะนั้น แม้ว่าผมไม่ได้มาเมื่อวันพุธที่แล้วนะครับแต่เปิดตลาดมาวันจันทร์ที่แล้วนะครับตลาดหลุด 1585 หลุด 1580 แล้วยิ่งต่ำกว่า 1570 ลงมายังไงถ้าเป็นนักเทคนิคนะครับหรือว่าเล่นด้วยกราฟทางเทคนิคเนี่ยนะครับยังไงก็ต้อง cut loss ก่อนแน่ๆนะครับซึ่งจริงๆถ้าเกิดผมมาเมื่อวันพุธที่ 10 ก็คงจะบอกว่าควรจะต้อง cut loss เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่ามันผ่านไปแล้วมาพูดได้ซึ่งจริงๆเราบอกว่า 1585 1580 ตรงนั้นสำคัญจริงๆนะครับตราบใดก็ตามถ้ายืนอยู่ได้ก็มีโอกาสลุ้นทางขึ้นได้ถ้ายืนไม่ได้ก็ต้องเลิกนะครับในหลักของทางเทคนิคมันมีข้อแม้ของมันอยู่แล้วนะครับว่าถ้ายืนไม่ได้ก็แสดงว่าไม่ไหวนะครับฉะนั้นการหลุด 1585 1580 แถมหลุด 1570 1560 แล้วก็ตามลงมาเนี่ยนะครับทิศทางของตลาดจะกลายเป็นเชิงลบทันทีฉะนั้นก็ควรจะคัดลอสไปนะครับทีนี้ ตรงนี้จะทำยังไงนะครับหลังจากที่ลงไปถึงระดับ 1,400 1,380 นู่นเลยนะครับลงค่อนข้างแรง panic นะครับแล้วช่วงนี้ก็ยังแกว่งๆตัวอยู่ในแถวนี้ยังไม่ผ่าน 1,500 ขึ้นมาสักทีนะครับนะซึ่งถ้ามองตามเกมแบบนี้หรือว่ามองตามภาพทางเทคนิคนะครับคงต้องประเมินกันว่านะครับร้ายสุดนะครับถ้าร้ายสุดรอบนี้ผมประเมินไว้ที่ 1,350 1,310 บวกลบนะครับซึ่งถือว่าลงไปเมื่อ 1,380 ที่ผ่านมาบวกลบตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงแนวรับนะครับแล้วก็เด้งขึ้นมานะครับวันวานยังลบอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งระดับแถวๆนี้ถามว่า SET Index ยังพอน่าเข้ารับไหมก็ถือว่าพอได้นะครับต่อให้ลงมาระดับ 1,400 แล้วต่ำกว่า 1,380 ลงไปก็ตามผมคาดว่าไม่น่าจะต่ำ 1,350 นะครับในปีนี้นะครับไม่น่าจะต่ำกว่า 1,350 นะครับถ้าไม่มีเรื่อง panic อะไรออกมาอีกนะครับซึ่งดูประเมินแล้วเรื่อง panic น่าจะไม่มีแล้วนะครับน่าจะอยู่แค่นี้นะครับเต็มที่ก็ 1,350 ฉะนั้นตรงนี้ผมมองดูว่า SET Index น่าสะสมน่าสนใจนะครับน่าสนใจเลยนะครับหุ้นใหญ่ๆนะครับเน้นหุ้นใหญ่ๆนะครับที่ลงมาแรงๆลึกๆหรืออย่างน้อยเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ rebound หรือมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมาได้นะครับดังนั้นถามว่าปีนี้ยังคงมองไปถึงไหน นะครับปีนี้คงคาดว่าคงไม่น่าจะผ่าน 1,600 สำหรับปีนี้นะครับนะซึ่ง 1,700 1,800 หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราคงต้องไปลุ้นกันในปีหน้านะครับซึ่งปีหน้าก็ต้องมาดูปัจจัยกันหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับปัจจัยเรื่องของต่างประเทศนะครับจะกดดันหน่อยนะครับค่อนข้างเยอะหน่อยเรื่องของราคาน้ำมันมันเป็นเรื่องที่มาจากต่างประเทศซึ่งหุ้นในตลาดบ้านเราเนี่ยหุ้นปตท.หรือกลุ่มปตท.เนี่ย ก็เป็นตัวแบบเรียกว่าเวทน้ำหนักค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับทำให้ตลาดลงได้แต่วันที่ลบไป100กว่าจุดนั้นผมคาดว่าไม่ใช่เรื่องของปตท.ที่ลงแรงนะครับหรือไม่ใช่เรื่องของแนวโน้มน้ำมันนะเป็นเรื่องอื่นมากกว่าก็ติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับตลาดนะครับก็ ดูไปก็นะครับถือว่าตรงนี้น่าสนใจนะครับเป็นการลงทุนระยะยาวไปเลยดีกว่านะครับส่วน Just One วันนี้นะครับเดี๋ยวเอ่ยถึง Just One สัปดาห์ที่แล้วหน่อยนะครับตัว ไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ก่อนหน้าที่จะปิดไปนะครับก็คือตัว Advance ซึ่งช่วงแรกก็ขึ้นไปค่อนข้างดีนะครับไปประมาณสักประมาณสัก250กว่านะครับแต่สุดท้ายก็กลับลงมาต่ำกว่า240นี่ถือว่าไม่สวยเท่าไหร่นะครับไม่สวยเท่าไหร่แต่ถ้ามองยาวๆก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ Just One ในสัปดาห์ก่อนหน้าที่จะปิดไปเนี่ยเราเน้นเก็งกำไรนะครับก็คือเป็น one stock for one game นะครับเหมือนสัปดาห์นี้เหมือนกัน one stock for one game นะครับสำหรับ Advance ก็กลายเป็นว่าคงก็ต้องนะครับสำหรับใครที่ทำกำไรไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนใครที่ยังไม่ทำกำไรนะครับจะลองถือยาวก็ไม่เสียหายนะครับไม่เสียหายเหมือนกันสำหรับหุ้น Advance นะครับธีมปีหน้าเนี่ยผมกำลังมองดูสื่อสารกับหุ้นที่เกี่ยวกับพวกการบริโภคภายในอยู่นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราเอาหุ้นมาตามอีกทีหนึ่งมาดู Just One สัปดาห์นี้ดีกว่าเป็นตัวไหนนะครับยังคงเป็น one stock for one game เหมือนเดิมก็คือ ลักษณะของเกมเก็งกำไรนั่นเองนะครับยังไม่ได้เน้นลงทุนอะไรมากมายนะครับ วันนี้ผมเอาตัว Nation Multimedia Group นะครับ NMG นะครับซึ่งก็เป็นหุ้นที่อยู่ใน เรียกว่าขึ้น credit balance เรียกว่า cash balance นะครับอยู่ใน cash balance ก็คือต้องวางเงินสดเต็มจำนวนก่อนซื้อนะครับนะก็พูดง่ายว่าหุ้นติด cash นั่นเองนะครับภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าหุ้นอยู่ในห้อง VIP นั่นแหละนะครับต้องมีเงินเต็มเท่านั้นถึงจะซื้อได้ถามว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับเมื่อวานนะครับสังเกตรูปกราฟที่ผมทำมาให้นะครับเป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยม นะครับอาจจะไม่ใช่ เรียกว่าเป็นเชิงบวกมากนักหมายถึงว่ายังไม่ได้ผ่านสามเหลี่ยมนี้เลยกราฟนี้เป็นกราฟราย15นาทีผมดูการแกว่งตัวเมื่อวานเนี่ยสังเกตว่าแกว่งตัวอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างใช้ได้เลยเหมือนกัน นะครับการที่จะทำให้กราฟรูปนี้เป็นเชิงบวกได้นั่นหมายถึงว่าต้องผ่านสามเหลี่ยมนี้ไปได้ซึ่งหมายถึงว่าวันนี้เนี่ยถ้ายืนระดับ2บาทหรือมาแกว่งตัวระดับ2บาทได้ตลอดนั่นหมายถึงว่ามีโอกาสแล้วที่จะไปคือพูดง่ายว่า ถ้ายืน2บาทได้วันนี้เลยนะครับมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นต่ออีกระลอกหนึ่ง นะครับหลังจากที่เคยขึ้นมาจากระดับ1.80 บาทนะครับนี่คือช่วงสั้นๆนะครับช่วงสั้นในระยะ 3-5 วันที่ผ่านมาเนี่ย1.80 บาทขึ้นมาถึงระดับ2บาทกว่านะครับแล้วก็แกว่งตัวอยู่ตรงนี้ในกรอบสามเหลี่ยมถ้าวันนี้ผ่าน 2 บาทไปได้ และยืนได้มั่นคงเนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อได้เหมือนกัน รูปแบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นคล้ายๆเรียกว่าธงสามเหลี่ยมนะครับถ้านับจาก1บาท80 ขึ้นไปถึง2บาท4นะครับถ้าเกิดผ่าน 2 บาทไปได้ ก็มีโอกาสที่จะไปถึงประมาณสัก2บาท20นะครับนั่นหมายถึงว่ามีโอกาสได้ 10%เหมือนกันนะครับคือเก็งกำไรนะครับนะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น นะครับก็ต้องเล่นกันตามเกมเหมือนกันว่าดูกรอบแนวล่างอยู่เท่าไหร่ หรือเอาง่ายๆสุดว่าถ้าหลุด 1.94 ไปเนี่ยก็ถือว่าไม่สวยแล้ว 195 นะครับ 195 เห็น 194 นี่ก็ถือว่าไม่สวยเลยนะครับฉะนั้นแนวรับผมเลยให้ไว้ที่ 1.98 1.95 นะครับราคาปิดเมื่อวานเนี่ย1.99 ถ้าเปิดมา 1.99 เนี่ยจะซื้อก็ได้นะครับนะฮะหรือถ้าเกิดแกว่งอยู่ในตัวในกรอบ 1.98 1.95 ในกรอบสามเหลี่ยมนี่แหละนะครับถ้าอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมเนี่ยสามารถที่จะซื้อได้ แต่ซื้อเพื่อลุ้นจะผ่านสามเหลี่ยมนี้ หรือถ้าเกิดใครเอาชัวร์ๆหน่อยนะครับรอให้ยืน 2 บาท หรือว่าเห็นว่ายืน 2 บาทได้เนี่ยนะครับก็น่าสนใจก็ follow เลยเขาเรียกว่า follow เลยนะครับภาพนี้คือภาพระยะสั้นสำหรับ 1-2 วัน ถ้ามองภาพยาวนะสักนิดหนึ่งนะครับภาพที่ 2 สังเกตว่าเราดูตั้งแต่การขึ้นมาจากระดับ 1.35 นู่นเลยนะครับ 1.35 1.36 อะไรก็ตามตรงนั้นเนี่ยสังเกตว่าขึ้นมาแกว่งในระยะ นะครับ 3-4 วันที่ผ่านมานะครับไม่ใช่เมื่อวานนะครับรวมวันก่อนหน้าเนี่ยนะครับ1 2 3 มีแท่งเทียนอยู่แท่งแดงๆอยู่ประมาณ 3 แท่งเส้นเขียวอยู่ 1 แท่งตรงนั้นในกรอบที่ผมลากไว้กรอบสีขาว สังเกตว่ามันจะเป็นลักษณะของรูปแบบธงก็ได้นะครับหรือว่ารูปแบบของ sideway เหมือนกันนะครับรูปแบบนี้เนี่ยจะมองว่า เป็นแนวโน้มเชิงบวกได้ทันที เนื่องจากเมื่อวานสามารถผ่าน 1.95 ขึ้นมา ซึ่ง 1.95 เนี่ยจะเป็น high นะครับเป็น high ที่ทำไว้ 4 วันที่ผ่านมานะครับนะฮะเมื่อวานผ่าน 1.95 มาด้วย volume เลยนะครับซึ่งถ้าวันนี้ไม่หลุด 1.95 นะครับก็นั่นแหละมีโอกาสที่จะ มองกันยาวๆได้เหมือนกันนั้นหมายถึงว่ามองประมาณสัก7 ถึง 10 วันหรือ 15 วันประมาณนี้นะครับ1-2 อาทิตย์ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็เป้าหมายถ้าภาพนี้เนี่ยเป้าหมายจะอยู่ประมาณ 2.4 ฉะนั้น target ที่ผมให้ในตัว NMG วันนี้ที่ 2.4 ก็คือมาจากภาพนี้ ภาพนี้มีดีอยู่อย่างหนึ่งคือ ราคาไม่หลุดเส้น SMA 10 วันนะครับ สังเกตนะครับว่าเส้น SMA ใกล้ราคาที่สุดคือเส้น SMA 10 วัน นะครับก็คือจากวันก่อนหน้าจากเมื่อวานนะครับและสังเกตว่าเส้น SMA เรียงตัวกันในภาวะแบบนี้เนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเริ่มเป็นภาวะที่กระทิงนั่นเองนะครับฉะนั้นเมื่อวานผ่าน 1.95 ขึ้นมาได้ด้วย volume แล้วก็เป็นลักษณะของรูปแบบ flag แบบนี้ ถือว่าใช้ได้แนวโน้มถือว่าใช้ได้ 1.95 ไม่ควรต่ำกว่านะครับนะฮะถ้ามองภาพระยะสั้นภาพแรกเมื่อสักครู่นะครับก็ไม่ควรต่ำกว่า 1.95 เหมือนกัน หรือว่าจะยืน 2 บาทได้เลยยิ่งดีนะครับนะสำหรับนี้ก็คงเป็นเรื่องของตัวเก็งกำไรในตัว NMG นะครับซึ่งเป็นตัวที่ติด cash balance นะครับก็อย่าลืมแล้วกันว่า ต้องใช้เงินสดเต็มจำนวนที่จะซื้อตัวนี้นะครับนะแต่ก็น่าสนใจนะครับจะลงทุนสักหน่อยก็ได้นะครับหรือว่าถือยาวกว่านี้ก็ได้นะครับภาพยาวเนี่ยถ้าเกิดวันนี้ยังยืน2บาทได้นะครับหรือว่าผ่าน2บาท10 2บาท20อะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าไม่แน่ผมอาจจะมาอัปเดตราคาไกลๆให้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับก็ตัวนี้เคยมองไว้เหมือนกันว่าอนาคตมองไกลๆเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแต่บางทีมันแกว่งตัวแบบ ค่อนข้างที่จะหวือหวาพอสมควรหรือว่าเล่นยากนั่นเองเขาเรียกว่าเล่นยากนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นกับเขาเป็นตามทางเทคนิคไม่น่าจะยากเท่าไหร่ นะครับฉะนั้นวันนี้ผมเลยฝากไว้อีกตัวหนึ่งนะการตัว NMG นะครับว่า เก็งกำไรนะครับ one stock for one game นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าตลาดจะเป็นยังไงนะครับแล้ว NMG จะไหวไหมนะครับหรือตัวอื่นจะเป็นตัวไหนต่อไปนะครับก็สัปดาห์หน้ามาเจอกันโชคดีครับ
UOBKayHian Your trusted financial partner.